ดูดวงรายวันกับดูให้ดีดูดวงแบบไม่เดาประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2565 นะคะ คนเกิดวันจันทร์นะ มองเห็นอนาคตแหละ อยากรู้แหละว่านี่คืออนาคต ต้องนิ่งและหาจุดแข็งของตัวเองให้เจอ หรือว่าสิ่งที่ต้องการจริงๆให้เจอเพื่อเตรียมตัวเผชิญอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายเนาะ คุยกับตัวเองให้รู้เรื่อง วิเคราะห์จุดแข็งของตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ลุยเลย แต่ว่าต้องนิ่งก่อนนะ ไม่ใช่แบบอยาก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 หรือแบบใจร้อนอะไรอย่างนี้ คนเกิดวันอังคารการเงินดีการงานดีนะคะ วันนี้อยากได้ตำแหน่ง อยากเลื่อนเงินเดือนต่างๆนานา วันนี้คุยได้มีโอกาสได้ด้วยนะ วันพุธนะคะ วันนี้เป็นวันแห่งการสื่อสารของคนเกิดวันพุธเลย ไม่ว่าจะเป็นคุยกับเจ้านาย คุยกับลูกน้อง คีย์ที่สำคัญเลยก็คือสื่อสารให้ชัดเจน อย่าทำให้เกิดความสับสนกังวลใดๆเนาะ ก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยราบรื่นไปได้นะคะ วันพฤหัสนะ วันพฤหัสวันนี้ค่อนข้างเครียด เครียดในที่นี้คือมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องแบกรับเอาไว้อะค่ะ มีหลายเรื่องที่ต้องดีล มีหลายเรื่องที่ต้องคุย มีหลายเรื่องที่ต้องตัดสินใจเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้คนวันพฤหัสนะคะ วันนี้เหนื่อยหน่อยนะ แต่อาจจะคุ้มค่า ถ้าเกิดว่าอยากได้สิ่งที่ต้องการเนาะ วันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะ ความรักครั้งนี้มันดีหรือมัน toxic อันนี้น่าสนใจ น่าคิด ครอบครัวนี้ที่อยู่ด้วยหรือคนรอบตัวที่อยู่ด้วยคนคนนี้ ดีหรือ toxic เนาะ เป็นวันแห่งการตัดสินใจคำถามนี้นะคะ ถ้าจะปล่อยให้มันละเลยไปแล้วมันบั่นทอนชีวิตอะก็น่าคิดนะว่าจะเอายังไงต่อดี move on ไหม วันเสาร์นะคะ วันนี้มีผลลัพธ์ของการทำงานหนักออกมาเนาะ แต่ถึงแม้ว่าผลลัพธ์จะไปในทางที่ถูกใจกับวันเสาร์อะแต่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เดินทางไปทางไหนนะคะ มันยังเคว้งคว้างอะแต่ว่าก็ถ้ารอเรื่องงานอยู่ก็ อาจจะได้รับคำตอบ say yes นะคะ หรือถ้ารอสัมภาษณ์เรื่องเรียนต่างๆเนี่ยก็อาจจะได้รับผลในวันนี้นะ แต่ความรู้สึกที่ได้รับคือแบบเฮ้ยมันตื่นเต้นแหละ แต่แบบมันก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไงอะประมาณนี้เนาะ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เนี่ยคุยหลายฝ่ายคุยหลายคนมากๆวันนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วดีลลงตัวแน่นอน วันนี้ปากเป็นเอกนะคะ ยืนหยัดให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดที่เป็นแบบ เป็นราชินี เป็นจักรพรรดินีเนาะเป็นแบบในลักษณะที่ว่า I can handle this นะคะแบบว่า ทุกอย่างอยู่ในกำมือทำได้ทุกอย่างเนาะแล้วก็การต่อรองเนี่ยก็จะเป็นไปในทาง favor ของวันอาทิตย์นะคะแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเกิดวันไหนคอมเมนต์มาบอกหน่อย